วิดีโอนี้นะคะ ค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่า อะไร เดี๋ยวไปดูกันเลย จะไปดู Oracle 2 เซตเลยนะคะ วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้เช็คนะคะว่าลักษณะคนคนนั้นเป็นยังไง ก็ เอาเป็นว่าดึงดูดใครมาชมก็อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ำคืนนี้ เขาบอกว่า คือเขากำลังเป็นคนหรือเขาทำตัวเป็นคนที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนิดนึง คือปฏิเสธ เลือกที่จะปฏิเสธคุณค่ะ เพียงแค่เพื่อต้องการจะปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเอง เขาบอกว่าตอนนี้เขารู้สึกว่างเปล่ามากๆเลย ในใจของเขามันรู้สึกแย่มากนะคะ แล้วก็มันเหมือนทำได้เพียงแค่เหมือนต้องพยายามปิดตัวเองไว้อะค่ะ นะคะ ปิดตัวเองไม่สามารถที่จะอาจจะเงียบไปก็ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับคุณได้ โอ้ ไม่สามารถที่จะได้ยินแม้กระทั่งเสียงของคุณ เสียงของคุณมันไปกระทบใจเขา มันกระทบจิตวิญญาณความรู้สึกของเขา เขาไม่สามารถจะได้ยินเสียงของคุณได้ หรือแน่นอนอาจจะเป็นสิ่งอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับคุณนะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาทำใจเพื่อที่จะไปต่อนะคะ จบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มองว่าความสัมพันธ์หรือชีวิตระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือน มันต่างคนต่างอยู่อะ หรือว่ามันต่างคนต่างมีชีวิตนะคะ คุณกับเขาอาจจะต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง ในลักษณะที่คงจะเป็นไปได้ยากนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นะคะ คือคนคนนี้เหมือนเขาอะ เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง หรือว่าไปต่อหรือว่าดึงดันอะไรแบบนี้นะคะ เขาพยายามใส่หน้ากากปกปิดความรู้สึก นะคะ ปกปิดสิ่งที่อยู่ในใจ นะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผย ไม่สามารถที่จะเหมือน ทำในสิ่งที่ลึกๆแล้วน่าจะอยากทำนะ แต่ว่า เขาไม่สามารถจะทำได้ คนคนนี้นะคะเหมือนกับว่าเขาติดคุณมากๆ ยึดติดในตัวคุณมากนะคะ แล้วเนี้ยมันเลยทำให้เขาเองก็เผชิญกับปัญหานะ คือเหมือนติดคุณเข้าแล้วอะนะคะ แล้วมันยากในการที่จะปล่อยให้คุณไป ดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็มีพลังงานของความเจ็บปวดนะคะ คนคนนี้นะต้องบอกว่าเขาน่าจะปฏิบัติกับคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือดูมีพลังงานของคนที่ดูหยิ่งนะคะ หยิ่งมีทิฐิสูง ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนว่าคุณจะรู้สึกยังไง และทีเนี้ยเขาเองก็ยอมรับนะว่า เพราะว่ามันเป็นพลังงานทิฐิอีโก้ในตัวของเขาเองนั่นแหละ เขายอมรับในส่วนนี้ แล้วเขาก็บอกเลยว่า เขาแบบเหมือนคนที่ไม่รู้สึกผิดหรือไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยอะที่ต่อให้คุณจะรู้สึกเจ็บปวดยังไงก็ตามนะคะ และต้องบอกเลยนะว่าเขาเองอะคือก็น่าจะแบบวุ่นวายใจพอสมควรนะคะ คนคนนี้เหมือนเขามีบาดแผลในใจ หรือว่าหัวใจของเขาเนี่ยมันว่างเปล่า มันว่างเปล่าจนแบบเขาไม่สามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองได้เลยนะคะ เขาไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกอิ่ม รู้สึกพอใจ หรือรู้สึกมีความสุขได้เลยนะคะ เหมือนหัวใจของเขาอ่ะ มันเป็นรูโพรง เป็นเหมือนเป็นหัวใจที่กลวงๆที่อาจจะแบบเติมเต็มอะไรเข้าไป แล้วโดยเฉพาะตัวเขาเองอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเขาอ่ะพอใจหรือมีความรู้สึกที่มันอิ่มเอมได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยพลังงานเนี่ยเขาเองก็รู้สึกสูญเสียนะคะ ตัวตน รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ควบคุมอะไรก็ไม่ได้นะคะ รู้สึกทำไมมันถึงวุ่นวายใจแบบนี้ ทำไมมันดูแบบเป็นปัญหา ดูมีเรื่องราวให้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขารับมือกับอะไรได้ไม่ดีเลยนะคะ โอเค เรามาดูเซตที่2อันนี้ก็เหมือนอารมณ์ความรู้สึกที่แบบน้อยใจด้วยนะคะว่า คือเขารู้สึกว่าการพบเจอระหว่างคุณกับเขาอ่ะ คุณเองก็อาจจะแค่เหมือน มีเขาไว้คลายเหงาอะไรแบบนี้ค่ะ หรือไว้เยียวยาละในยามที่คุณเจ็บปวด นะคะ คือชั่วครั้งชั่วคราวอะอารมณ์ประมาณว่าแค่คนชั่วคราวนะคะ และทีเนี้ยด้วยความที่เนาะเขาก็น่าจะวุ่นวายใจคิดถึงคุณมากพอสมควร เขาพยายามที่จะลืมคุณโดยการที่เอาตัวเองอะ ไปทำอะไรที่มันวุ่นวายในชีวิตนะทำให้ชีวิตมันยุ่งวุ่นวายนะคะ กับการงานหรือสิ่งต่างๆ คือพยายามทำให้ตัวเองมีภาระหน้าที่ให้มากที่สุดเพื่อที่จะลืมคุณนะคะ และทีเนี้ยแสดงว่าเขาเริ่มมีพลังงานนะที่เข้าใจ การมาพบเจอกันระหว่างคุณกับเขานะว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ น่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนะ มันมีความพิเศษนะคะ เนี่ยคือเหมือนเริ่มที่จะเข้าใจนะคะ การมารู้จักกันนะ การมีสัมพันธ์กันระหว่างคุณกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาน่าจะแบบเห็นถึงความมหัศจรรย์ความพิเศษหรือลักษณะของการมาพบเจอกันน่ะ นะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะทำบุญทำกรรมร่วมกันมานะคะ เป็นพลังงานที่เหมือนเขาได้เห็นหรือเข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่มันพิเศษ ทีนี้นะคะ คนคนนี้โอเคแหละก็เหมือนน่าจะคิดถึงเนาะ เขาก็ เปิดดูนะคะ บทสนทนาเก่าๆ หรืออาจจะไปย้อนนึกนะคะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เนี่ย เราก็รู้สึกอะอยากที่จะรู้สึก อีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่เคยมีกันกับคุณนะคะ สถานการณ์ การใช้เวลาร่วมกันต่างๆ ที่เคยมี นะ เป็นพลังงานของคนที่อยากมีหรืออยากรู้สึกสิ่งเหล่านั้นอีก เนี่ย เขาจำได้ทุกรายละเอียดเลยอะวันนั้นน่ะระหว่างคุณกับเขา การใช้เวลาร่วมกันกับตอนที่มีกัน นะคะ แล้วก็ปิดจบใบสุดท้ายของเรา คนคนนี้นะคะ ก็คือเขาก็อย่างว่านะ อาจจะด้วยทิฐิหรือว่าทำเป็นเมินเฉยนะคะ เขาจะเหมือนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ หรือว่าทำเป็นไม่สนใจถ้าเกิดสถานการณ์หรือมีการพูดถึงเกี่ยวกับคุณหรือมีอะไรก็ตามอะที่เกี่ยวกับคุณขึ้นมา คนคนนั้นเขาก็อาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่สนไม่แคร์ไม่ได้ยิน หูผึ่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ คิดถึงนะ แต่จริงๆแล้วคือแบบคิดถึงคุณตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะแบบหยุดคิดถึงคุณได้เลย แล้วก็ลังเลสงสัยนะว่าคุณน่ะมีความสุขหรือเปล่าอ่ะ หรือคุณมีความสุขหรอ ที่คุณไม่มีเขาเนี่ยคุณอยู่ได้จริงๆใช่หรือเปล่า นะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาก็ครุ่นคิดเนาะว่าโอเคแหละ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่เขาทำกับคุณน่ะ เขาคงจะแบบล้ำเส้นกับคุณมากเกินไป หรือว่าเขารู้ดีว่าเขาทำอะไรลงไปเนาะ ล้ำเส้นหรือทำสิ่งที่ ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม หรือมันอาจจะมีบางอย่างที่มันผิดพลาด หรือทำให้คุณรู้สึกไม่ดี นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่คนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณในค่ำคืนนี้ค่ะ